สวัสดีครับแบมแบม GOT เซเว่น นะครับ ทุกคนสนุกไหมครับวันนี้ มีความสุขไหมครับ ผมว่าเอาจริงนะครับมากกว่าทุกคนเนี่ยผมว่าพวกผมเจ็ดคนมีความสุขมากกว่านะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนรอนะครับผมพวกผมด้วยนะครับผม เอาจริง วันนี้ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากครับ เอ่อไม่สมกับเวลาที่เรารอมาห้าปีเลย ซึ่ง เจ็ดอะไรนะครับผมห้าปีนะครับผมซึ่ง แอบเสียดายนิดนึงครับที่มันจบวันแรกแล้วนะครับผม เอ่อ ผมรู้ครับว่าระยะทาง กว่าเราจะมาถึงราชมังเนี่ยมันมีหลายเรื่องเนาะมันทั้งเอ่อมีหลายเรื่องที่มันรบกวนทั้งกายและใจนะครับผมแต่ว่าผมและ GOT เซเว่น ทุกคนเนี่ยต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคน ไม่เคยที่จะยอมแพ้ แล้วก็ไม่เคยที่จะเลิกรักพวกผมเลยนะเพราะอันนี้พวกผมเจ็ดคนต้องขอบคุณจริงๆนะครับผม แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่พวกผมเจ็ดคนเนี่ย รู้สึกดีที่สุด ก็คือ ในฐานะ ลูกผู้ชายทั้งเจ็ดคนนะครับ พวกเราเนี่ยได้ทำตามคำสัญญาที่พวกเราให้ไว้ ที่นี่นะครับผม และทุกคนก็ทำตามคำสัญญาว่าจะรอพวกเราอยู่นะครับผม ผมว่า เนี่ยครับคือ มันเรียกว่าคำว่าครอบครัวที่แท้จริงนะครับผม นี่ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ไม่ไปไหนและก็ไม่เคยออกจากรังนกนี้ นะครับผม ตราบใดที่ทุกคนยังอยู่ที่นี่นะครับผมสัญญาและพวกเราก็ช่วยทุกคนสัญญานะครับว่า GOT เซเว่น ก็จะยังอยู่ตรงนี้อยู่กับทุกคนไปนานๆนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับ ยังไงก็ตามนะครับสิ่งที่ผมอยากที่จะบอกทุกคนมากที่สุดในวันนี้ก็คือ เอ่อ จะ ตอนนี้เรา우리 십일 년 됐나? 십일 년 됐지?
สิบเอ็ดปีแล้วใช่ไหม
ฮะ
십이 년 สองปี 십일 십일 십이 년 차.
สิบปีนะตอนนี้เราประมาณสิบสิบ
십이 년 차.
สิบสิบเอ็ดปีสิบสองปีแล้วใช่ไหมครับที่
เข้าสิบสองปี
GOT เซเว่น ได้เดบิวต์มาเนี่ย จริงๆระหว่างทางพวกผม GOT เซเว่น เจ็ดคนนะครับผมเราได้เห็นหลายๆอย่างครับผม ทั้ง การแข่งขันใน entertainment industry หรือว่า หลายๆเราเราเราผมว่าทั้งพวกผมเจ็ดคนแล้วก็ทั้งอากาเซ่ทุกคนเนี่ยเราผ่านอะไรมาเยอะมีความทรงจำ แล้วก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่มาเกิดขึ้นกับพวกเราเยอะมากๆเลยนะครับผมแต่วันนี้ผมรู้สึกว่า ผม และ GOT เซเว่น ทุกคนเนี่ย มันเป็นวันที่ทำให้พวกเรามั่นใจมากขึ้นนะครับที่ เอ่อมันเป็นวันที่ผมรู้สึกว่าพวกเราเจ็ดคนเนี่ยพิสูจน์ว่า ความดังมันไม่ได้สำคัญครับผมแต่ว่า คนที่ อยู่นานที่สุดคือคนที่เป็นผู้ชนะจริงๆนะครับผม ซึ่งจริงๆที่เราพวกเราทุกคนยังอยู่ตรงนี้ในนาม GOT เซเว่น ได้ เพราะยังมีทุกคนอยู่นะครับผม ยังไงต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับผม และสิ่งที่ผมบอกว่าทำให้พวกผมเจ็ดคนมั่นใจเนี่ยก็คือ พวกผมรู้สึกว่า ราชมังมันเล็กไปไหมครับ
야, 다음 우주로 가야 돼. ครั้งต่อไปเราต้องไปอวกาศแล้วนะ
เอ่อผมตามที่พี่มาร์คแล้วก็ที่ทุกคนบอกนะครับผมเอ่อจะพยายามไม่ทำให้ทุกคนรอนานนะครับผมและสัญญาว่าจะกลับมาเอ่อเจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบหน้า เดี๋ยวเรามาตั้งเป้าหมายใหม่กันนะครับผม หวังว่ากว่าจะถึงวันนั้น มันจะมีที่ที่ใหญ่กว่าราชมังให้พวกผม GOT เซเว่น ได้ perform ให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมเอ่อขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับในวันสำคัญในวันดีๆแบบนี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมกับยาม GOT เซเว่น ครับขอบคุณครับ